Nikon จะเลิกทำการตลาด DSLR และหันไปพัฒนากล้อง Mirrorless แทน สำนักข่าว Nikkei Asia รายงานว่าผู้ผลิตกล้องถ่ายภาพ Nikon กำลังจะถอนตัวออกจากตลาดกล้องดิจิตอล DSLR และหันไปพัฒนากล้อง Mirrorless กับสินค้าดิจิตอลอื่นๆแทน เพราะต้านทานความสามารถของกล้องสมาร์ทโฟนไม่ไหว นับตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบ Nikon เปิดตัวกล้อง DSLR ระดับเรือธงรุ่น ดี หก หลังจากนั้นก็ไม่มีการเปิดตัวกล้อง DSLR รุ่นอื่นอีกเลย ส่วนกล้องดิจิตอลแบบ compact ก็หยุดการพัฒนาและทำตลาดมาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งโดยปัจจุบัน Nikon ให้ความสำคัญกับกล้อง Mirrorless มากขึ้น เนื่องจากตอบโจทย์การใช้งานในยุคสมัยนี้ รวมถึงกำลังซุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับโลกดิจิทัล และมีความสามารถเฉพาะทางที่โดดเด่นกว่ากล้องบนสมาร์ทโฟน ซึ่งยังไม่เปิดเผยว่าเป็นอะไรหลังจากกระแสข่าวมาไม่นานนี้ ทาง Nikon ก็ออกมาประกาศผ่านทางเว็บไซต์สวนขึ้นมาทันทีว่า บทความที่เกี่ยวข้องกับการยกเลิกการพัฒนากล้อง Nikon เอส แอล อาร์ จากสื่อเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้น และทางแบรนด์เองก็ยังไม่เคยประกาศถึงเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม Nikon ยังคงดำเนินการผลิตจำหน่าย และให้บริการกล้องดิจิตอล เอส แอล อาร์ อย่างต่อเนื่อง และขอขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนจากทุกคน จากการโต้แย้งของ Nikon ก็สรุปได้ว่า ตอนนี้ทาง Nikon ยังคงขายกล้อง DSLR ต่อไป แต่ถ้าสังเกตดูจากคำแถลงก็ค่อนข้างคลุมเครืออยู่เหมือนกันนะครับ แค่บอกว่าทางแบรนด์ยังไม่เคยประกาศถึงเรื่องนี้ และยังไม่ได้กล่าวถึงการพัฒนากล้องรุ่นใหม่ๆ มีแต่เรื่องการผลิตเท่านั้น นั่นก็อาจหมายความว่า Nikon จะเลิกผลิตกล้อง DSLR ตอนไหนก็ได้ หรืออาจจะไม่โฟกัสเหมือนแต่ก่อน แต่แค่ยังไม่ประกาศเท่านั้นเอง ส่วนประวัติของ Nikon ก่อตั้งบริษัทครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของสามบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์ทางด้านออปติกชั้นนำ โดยใช้ชื่อในช่วงเริ่มต้นว่าบริษัทนิปปงโคงะกุโคเงียว โดยบริษัทนี้มีวัตถุประสงค์ในการผลิตชิ้นเลน เพื่อใช้ในการถ่ายภาพกล้องส่องทางไกล และอุปกรณ์ทางการทหารของญี่ปุ่นอีกหลายรายการ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และจากข้อมูลที่ได้ก็คือบริษัทนี้เป็นผู้ผลิตเลนให้กับกล้องตัวแรกของ Canon อีกด้วยครับจากข่าวที่ออกมาก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าอนาคตของกล้อง DSLR ของค่าย Nikon จะเป็นอย่างไร ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม หนึ่งเก้าแปดห้า Production สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ เราจะมีข่าวสารดีๆ และความรู้เรื่องการถ่ายภาพมาให้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ